คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ที่ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ได้เล่า เพราะเขาแซะว่าเราเป็น expert ด้านการอธิบาย EP2 อมรรัตน์ อภินันท์มหกุล พบกับผมต่องอัจฉกฤษคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ กับ EP ที่ 2 ของคือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจนิด้า เราชวนนักเศรษฐศาสตร์มาเล่า และแชร์มุมมองกันในบรรยากาศเบาๆ guest ของเราในวันนี้ ระดับบิ๊กเลยฮะ บอสของผมเอง รองศาสตราจารย์ดร.อมรรัตน์ อภินันท์มหกุล คณบดีคณะพัฒนาการเศรษฐกิจนิด้า เราจะมาเจาะลึกเส้นทางชีวิตของอาจารย์กันว่า กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ท่านผ่านอะไรมาบ้าง พร้อมกับรู้จักคำศัพท์แปลกๆใหม่ๆอย่าง philanthropy กันนะครับ
อาจารย์อมรรัตน์ครับเป็นไงบ้างครับช่วงนี้เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนะ แต่ว่ามันก็มีข่าวดีเยอะเนาะนักศึกษาเราได้รางวัลวิทยานิพนธ์เนาะชนะเลิศประกวดรางวัลเศรษฐทัศน์ของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
ทั้งอันดับหนึ่งชนะเลิศแล้วก็รองชนะเลิศอันดับสอง
ผมไปมีส่วนร่วมด้วยอันนี้นะครับนะแต่ก็ต้องยอมรับว่า เด็กเรา มันดีจริงนะครับดีจริงนะครับนะแล้วก็นอกจากนั้นยังมีเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรใช่ไหม
ใช่ อ๋อใช่หลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเงินของคณะก็เพิ่งผ่านการรับรองนะคะได้รับการรับรองในระดับนานาชาตินะคะระดับอาเซียนนะคะเขาเรียกว่า AUNQA ASEAN University Network Quality Assurance
ช่วงนี้มีแต่ข่าวดีนะอาจจะเจอเรื่องโควิดมันมีแต่เรื่องแซดๆแล้วก็แบบพอมาปัจจุบันเนี่ยเราได้ยินข่าวดีบ้างแล้วก็คณะมันก็สดชื่น
อืม ค่ะก็ค่ะก็หายเหนื่อยเนาะ
นะครับนะ โดยเฉพาะคณบดีน่าจะหายเหนื่อยไปเยอะแหละเพราะว่าที่ผ่านมาก็คืออาจจะหนักหน่วง ที่อยากจะให้ลองเล่าทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่ากว่าจะได้มาเป็นเนี่ยปัจจุบันคณบดี คณะพัฒนาการเศรษฐกิจนิด้าเนี่ยนะครับนะมันเริ่มเข้าสู่ชีวิตมันหันเหเข้ามาสู่ด้านนี้มันได้ยังไงตั้งแต่แรกเลยนะครับนะว่าแบบ มันมารักเศรษฐศาสตร์มันมาอยู่ด้วยกับวิชานี้วงการนี้ได้ยังไงครับ
โอ้ยอย่างนี้ต้องถอยไกลมากนิดนึงเนาะก็จริงๆเนี่ยตอนแรกปริญญาตรีเนี่ยเรียนรัฐศาสตร์เนาะเรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์รัฐศาสตร์นะคะแต่ว่า
อ๋อ
วิชาโทเนี่ยเลือกเศรษฐศาสตร์
อืม
แล้วรู้สึกชอบมากเลยชอบเศรษฐศาสตร์มากเลยนะคะก็เลยมาต่อปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์เหมือนเดิม
อืม
นะคะเสร็จแล้วก็ในระหว่างที่เรียนนี้ก็ได้มีโอกาสไปทำงานเนาะที่ TDRI ก็ได้ไปทำงานที่นั่นแล้วก็ อาจารย์ธวัชชัยหยกกิติคุณซึ่งจริงๆเป็นอดีตคณบดีเก่ามากเลยของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจที่นี่แหละท่านก็อยู่ที่นั่นท่านก็เห็นหน่วยก้านดีก็เลย
อืม
ชักชวนให้ไปเรียนต่อนะคะก็เลยโชคดีที่สอบได้ทุน SIDA Scholarship ก็คือทุนของรัฐบาลแคนาดา
อืม
ก็เลยได้ไปต่อปริญญาเอกที่แคนาดา
ทุนนี้ยังมีอยู่ไหมฮะเผื่อคนสนใจ
ก็ ทุนนี้ต้องเสียใจด้วยว่าทุนนี้น่าจะไม่มีแล้วอายุที่เขามองว่าเราอาจจะเป็น เสือตัวที่ห้า
ยุคเดียวกับพี่พิริยาที่ตัดสินใจต่อนะครับแล้วพอไปอยู่แคนาดาแล้วเป็นไงครับชีวิตที่นั่นประเทศเขาสวย
ใช่ใช่ ใช่สวยธรรมชาติสวย
ธรรมชาติ พี่อยู่รัฐ
อยู่ออนตาริโอค่ะอยู่เมืองหลวงเลยอยู่ออตตาวาเรียนที่ University of Ottawa จริงๆมันเป็น
ออนตาริ อืม
joint PhD ระหว่าง Carleton University กับ Ottawa University
อืม
ก็เรียนทั้งสองที่แหละเพราะว่าทั้งสองมหาลัยอยู่ในเมืองหลวง แล้วก็ใครที่มี supervisor เนี่ยdissertation จากมหาวิทยาลัยไหนก็จะจบภายใต้ชื่อมหาวิทยาลัยนั้น นี้ supervisor เป็นอาจารย์ที่ออตตาวาก็เลยจบ
อืม
ว่าขึ้นชื่อว่าเป็น University of Ottawa
เข้าใจว่าแบบ คนไทยอะเนอะโอกาสที่จะได้ไปแคนาดาเนี่ยหรือว่าสัมผัสชีวิตในแคนาดาเนี่ยมันบางทีมันนึกภาพไม่ออกมันมีวีรกรรมหรือเรื่องเล่าอะไรจากตอนที่อยู่แคนาดาไหมครับเอาสักสั้นๆสักเรื่องหนึ่งชีวิตมันเป็นยังไงบ้างอยู่ที่แคนาดา
ก็แคนาดาเนี่ยเรื่องที่ประทับใจที่สุดนะถ้าคิดว่าคนไทยได้ไปจะประทับใจมากก็คือเรื่องความหนาวในหน้าหนาวเนี่ยจะอยู่ที่-20 องศาที่ออตตาวาเนาะ
อยู่กันยังไงอะ
จะ -20ก็จริงๆระบบ heat ระบบ heat ในเมืองในบ้านในอะไรเนี่ย ดีมากนะคะแล้วก็จะมีทางเดินใต้ดินนะคะจะมีอุโมงค์ใต้ดินเพราะฉะนั้นจริงๆก็ไม่ได้หนาวมากหรอกแต่ว่ามันแข็งก็สวยนะมันก็จะมี
อืม
ice sculpture ประกวดระดับโลกเลยนะคะแกะสลักน้ำแข็ง
อืม
แล้วก็คนแคนาดาเนี่ยจะชอบสเก็ตน้ำแข็งแล้วเขาก็จะมีชื่อเสียงโอลิมปิกโลกอะไรเงี้ยสเก็ตน้ำแข็งอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็ฮอกกี้น้ำแข็งอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ถ้าเรานึกถึงแคนาดาก็จะนึกถึงน้ำแข็งเนอะแล้วก็ฤดูหนาวเขาก็คือยาวนานพอสมควร
ใช่ ก็ประมาณ 6 เดือนจริงๆได้ไปสอนอีกเมืองหนึ่งนะที่เมืองเลคเฮดนะ อยู่ Lakehead University ขอโทษทีอยู่ที่เมืองชื่อ Thunder Bay ไปเป็นอาจารย์ที่นั่นอยู่ปีหนึ่ง
อืม
เมืองเนี้ย-50เลย
แต่ว่าอย่างนี้พี่ก็ได้เห็นพวกแสงเหนือเป็นแบบจนเบื่อแล้วสิ
ใช่ใช่มันเป็นมหาลัยที่ตั้งอยู่ที่ Lake Superior ซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในโลก
พูดถึงการเรียนกันบ้างนะครับนะตอนที่ทำ thesis หรือวิทยานิพนธ์เนี่ยตอนนั้นพี่ทำเรื่องอะไรเราศึกษาเรื่องอะไร
คืออย่างนี้ตอนที่ไปเรียนที่นั่นเนี่ยสาขาวิชาเอกที่เรียนเนี่ยจริงๆมีสอง major เนาะคืออันนึงเลือกเรียนIndustrial Organization หรือเศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรมนะคะเพราะว่าตอนช่วยงานที่ TDRI เนี่ยช่วยงานสาขานี้ แล้วก็ พอไปเรียนเนี่ยก็เราก็ชอบอีกสาขาหนึ่งก็เลยเลือกเป็นอีก major หนึ่งคือเศรษฐศาสตร์ถ้าคนไทยเราปัจจุบันเราเรียกนโยบายสาธารณะ
อืม
นะคะหรือเรียกว่า Public Economics คือเรียนเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของภาครัฐโดยเฉพาะนโยบาย เรื่องภาษีนโยบายรายจ่ายต่างๆของภาครัฐนะคะแล้วก็บทบาทของภาครัฐในระบบเศรษฐกิจต่างๆพวกนี้เป็นต้นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกตอนนั้นที่ทำเนี่ยก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ว่าด้วยการให้นะคะ Economic of Philanthropy นะคะคือ ในแคนาดาเนี่ยรัฐบาลเขาค่อนข้างที่จะ privatize หมายความว่าเรื่องการจัดสวัสดิการสังคมอะไรเนี่ยเขาไม่ได้มี เรียกว่ากรมหรือหน่วยงานสังคมสงเคราะห์ของเขาเองละเขาเริ่มที่จะเรียกว่า privatize ให้ภาคเอกชนทำนะคะ
อืม
แล้วเขาก็ใช้มาตรการทั้งภาษีแล้วก็ไม่ใช่ภาษีหลายมาตรการเนี่ยเพื่อจะส่งเสริมเรื่องนี้มันก็จะมีข้อมูลเรื่องนี้เยอะมากก็เลยเอาเรื่องนี้มาศึกษาว่า ทำไมคนถึงให้การให้มันก็มีหลายรูปแบบก็อาจจะให้เงินบางคนก็ให้เวลาอะไรเงี้ยนะคะก็เลยเอาเรื่องนี้มาทำเป็นวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกตอนนั้น
คำนี้เป็นคำใหม่สำหรับผมมากเหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นกับเรื่องนี้แต่เข้าใจว่าคำว่าฟิลาหรือฟิลเนี่ยมันน่าจะแปลว่ารักเนาะ
ใช่
น่าจะแปลว่ารักมันคือเป็นเรื่องของการให้ว่าทำไมคนถึงให้ทำบุญบริจาคหรือว่ารักกันแต่ถ้าเป็นทาง textbook เศรษฐศาสตร์เนี่ยคนอาจจะรู้สึกคุ้นกับคำว่า altruism
อ่ะ
มากหน่อยมันน่าจะเป็นเรื่องคล้ายๆกันใช่ไหมครับนะครับทีนี้โอเคอันนั้นคือจบป.เอกแล้วนะครับนะแล้วเหมือนกับก็ไม่ได้กลับไทยทันทีหรือเปล่า
ใช่ อ๋อใช่ค่ะก็อย่างที่บอกก็คือไปเป็นอาจารย์อยู่ที่นั่นอยู่ประมาณสัก4 ถึง 5 ปีมั้งก็คือตอนแรกก็ไปอยู่ที่ Lakehead University ที่ Thunder Bay ที่บอกนะคะแล้วต่อมาก็ย้ายไปอยู่เมืองวินเซอร์อยู่ University of Windsor ประมาณ3 ปี 4 ปีแล้วก็กลับเมืองไทยปี 2006
แล้วอะไรทำให้กลับหรือมันต้องกลับแล้ว
ก็น่าจะเป็นเหตุผลครอบครัวมากกว่า นะคะก็แม่ก็บอกว่า เขาก็คุณคิดถึงด้วยแล้วก็แม่ก็สุขภาพไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าก็ไม่เห็นมีอะไรก็ได้ประสบการณ์แล้วอะไรแล้วก็หมดแล้วนี่กลับได้แล้ว
แล้วกลับมาเนี่ยก็คือมาเป็นอาจารย์ที่นิด้าเลยหรือว่า
ใช่กลับมาก็พอดีเจออาจารย์ราเชนซึ่งเคยร่วมงานกันตอนอยู่ TDRI
อ๋อ
ไปเจอกันที่งานสัมมนานักเศรษฐศาสตร์นี่แหละ นะคะปีนั้นจุฬาเป็นเจ้าภาพ
ครับก็เลย
ก็เลยอาจารย์ก็ชวน
ได้เข้ามาสู่ คณะเรา
ใช่
นะครับนะจนปัจจุบันก็คือเนี่ยได้เป็นคณบดี เป็นคณบดีในช่วงเทอมเนี่ยก็เพิ่งนี่เป็นวาระแรก
ใช่
แล้วก็แจ็คพอตเลยก็คือเนี่ยเจอวิกฤตใหญ่ไม่ใช่ของประเทศไทยด้วย
อืม
ไม่ใช่ของแค่คณะด้วยของทั้งโลกเลยนะครับนะ
อืม
โควิดเนี่ยมันทำให้ ชีวิตมันลำบากไหมครับมันยากยุ่งยากไหมโควิดที่ผ่านมาในกับคณะเราเนี่ย
คิดว่ามันมีการปรับตัวเยอะนะแต่ว่าโชคดีที่พวกเราร่วมไม้ร่วมมือกัน แล้วก็มีความพร้อม แล้วก็เรื่อง facility สถาบันก็ช่วยด้วยเพราะตอนนั้นเขาปิดครั้งแรกเขาล็อกดาวน์ใช่ไหม ล็อกดาวน์เลยเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนทุกอย่างต้องเป็นออนไลน์ตอนครั้งแรกทุกคนก็จะบ่นนิดนึงเนาะ
ครับ
นักศึกษาก็จะ complain อะไรเงี้ยแล้วก็มีปัญหาเรื่องสัญญาณเรื่องอะไรแต่ว่าในที่สุดพวกเราก็ผ่านมาด้วยดี
ครับแล้วก็หวังว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
แล้วมันก็อาจจะนำสู่เรื่องใหม่ๆสู่วงการศึกษา
ใช่
บ้านเรา speed up ทุกอย่างให้เร็วขึ้นนะครับนะ กับคณะเนี่ยโควิดเรื่องแย่ๆเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่องดีๆโผล่มาบ้างถ้ากับใน
อืม
บริบทของประเทศไทยหรือสังคมไทยเนี่ยพี่มองเพราะพี่ทำเรื่อง philosophy นี่นะครับนะพี่มองว่าในโควิดเนี่ยมันมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับ
อืม มีนะคะ
บ้านเราไหม
มีหลายเรื่องมีเยอะมีเยอะด้วยเนาะถ้าเราลองคิดย้อนไปเรื่องหนึ่งที่อยากจะพูดถึงเนาะถ้าเราจำกันได้ข่าวที่ทางWorld Health Organization หรือว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขายกย่องเนาะเขายกย่องอสมบ้านเราหรือ อาสาสมัคร หมู่บ้านนะคะของไทยซึ่งมีกันอยู่ล้านกว่าคนนะทั่วประเทศเขาบอกว่าเป็น unsung hero ถ้าจะแปลเป็นไทยๆน่าจะเรียกว่าคนที่ปิดทองหลังพระฮีโร่ที่อาจจะไม่ได้มีคนยกย่องสรรเสริญแต่จริงๆพวกเขาเป็น
อืม
บุคคลสำคัญเลยนะคะที่ทำให้ เชื้อโควิด -19 เนี่ยมันไม่ได้แพร่ระบาดมากมายจริงๆบ้านเราถ้าจำกันได้ตอนรอบแรกเนี่ยมีพอหลังจากการระบาดรอบแรกในเดือนมีนาพักหนึ่งเนี่ยจริงๆจำนวนผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์ไปเลย นะคะเหตุผลก็เพราะว่าเรามีอสมเนี่ยที่เขาออกไปตามชุมชนต่างๆเนี่ยเขาไปให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือนะคะกลุ่มเสี่ยงก็มีผู้สูงอายุมีเด็กมีคนพิการมีผู้ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยเขาไปช่วยดูแลแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคนี้แล้วก็เรื่องการป้องกันตัวเองนะคะนั้นองค์การอนามัยโลกก็ยกย่องว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก
คนไทยอะเนาะเอาจริงๆเรื่องช่วยเหลือกันเนี่ยมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วละยังไงผมก็ยังเชื่อว่าคนไทยอ่ะมันมี bonding อะไรบางอย่างที่พอเห็นคนตกทุกข์ได้ยากเนี่ยยังไงก็คงต้องช่วยเหลือกัน
ก็จริงๆเนี่ยเรื่องช่วยเหลือกันนะคะเรื่องช่วยเหลือกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนาะที่โดยเฉพาะนิด้าเราเนี่ยเราเน้นเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะการพัฒนาเนี่ยมันจะยั่งยืนได้ก็ต่อเมื่อคนเราเนี่ย เกื้อกูลกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะแล้วเรื่องนี้ต่อไปก็น่าจะมีความสำคัญมากด้วยในระบบเศรษฐกิจบ้านเรานะอสมน่าจะมีบทบาทมากขึ้นโดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยอีก2ปีข้างหน้าเราจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แบบเขาเรียกว่า Absolute Age Society นะคะ เราก็จะมีผู้สูงอายุที่อาจจะต้องการความช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องพัฒนาศักยภาพของอสมเรานะคะ และนอกจากนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีมาตรการภาครัฐช่วยได้นะที่จะช่วยให้คนเนี่ย ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะที่ผ่านมาเราก็ใช้มาตรการภาษีลดหย่อนภาษีเงินบริจาคอะไรโน่นนี่นั่นนะคะตอนนี้เขาก็ในต่างประเทศเนาะนอกจาก ช่วยเหลือในเรื่องเงินแล้วเนี่ยรัฐเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้รัฐไม่ได้ทำหน้าที่ในการที่บอกออกไปช่วยเหลือคนโดยตรง เขาสร้างเขาให้ภาคเอกชนเนี่ยออกมามีบทบาทในการทำงานด้านสวัสดิการสังคมมากขึ้นนะคะเขาเรียกหน่วยงานนี้ว่าsocial enterprise เป็นบริษัทเอกชนที่อาจจะไม่ได้หวังกำไรสูงสุดแต่เป็นบริษัทเอกชนที่ทำเพื่อสังคมแต่ว่าก็ต้องให้เขาอยู่รอดได้ไม่ถึงกับว่าทำแล้วขาดทุนนะคะอันนี้มันเป็นจริงๆมันเป็น social innovation นะเป็น นวัตกรรมทางสังคมเลยก็คือว่าใช้กลไกของตลาดทุนนี่แหละนะคะในการจัดสวัสดิการทางสังคมนะคะก็คือว่า เราก็จะให้ social enterprise เนี่ยเขาจะไประดมทุนนะนักลงทุนที่อยากจะ ลงทุนในกิจการที่ช่วยเหลือคนอื่นคนที่เขาเดือดร้อนนะคะแล้วก็พอเขาไปช่วยเหลือแล้วเขาประสบความสำเร็จนะคะตามเป้าหมายแล้วรัฐก็จะจ่ายค่าตอบแทนให้กับหน่วยงานเหล่านี้หน่วยงานเหล่านี้ก็ค่าตอบแทนที่ได้ไปจ่ายเป็นปันผลให้กับนักลงทุนค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่ต่อไปบ้านเราอาจจะลองดูแนวนี้ด้วย
นั้นอยู่ในสังคมอะนะครับนะมันอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกนะครับนะถ้า ก็ 30-40% ในสังคมอยู่ไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วยเหลือกันเถอะนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยครับนะครับขอบคุณอาจารย์อมรรัตน์มากนะครับนะคณบดีคณะพัฒนาการเศรษฐกิจนะครับนะวันนี้ขอบคุณมากนะครับเจอกันใหม่เทปหน้านะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สามารถติดตามพวกเราได้ที่พอดแคสต์คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ ทาง Spotify YouTube หรือ Facebook ECONNIDA Fanpage กด Follow Subscribe หรือถ้ามีประเด็นอะไรอยากรู้ แนะนำติชมกันเข้ามาได้ มากันเยอะๆนะครับ มาสิ มา